เรามาถึงเมือง ปอร์โตแล้วครับ ไปที่ยูเนียนนะครับ รับ quest
Oh, you here to accept a new request?
ดูสิ มี quest อะไรเอ่ย นี่ไง เป็น quest ที่เราต้องเอาสินค้าพวก textile วิจัยนะ แล้วก็ต้องไปที่ โรงแรมที่เมืองลิสบอน รับ quest ได้ quest แล้ว นี่เป็น quest มาจากลูเซียโดยเฉพาะ ลูเซียก็คือเป็น พนักงานสาวนะครับ ที่อยู่ที่โรงแรมเมืองลิสบอน ลูเซียท่าทางจะมีปัญหาเราต้องไปช่วยนะ โอเค เราไปเช็คดูที่โรงแรม มาถึงเมืองลิสบอนแล้ว เราไปที่โรงแรมดูซิว่า ลูเซียเขามีปัญหาอะไรนะครับ โอ้ มาสเตอร์ชูเอา ยินดีที่คุณมานะ จะ เล่าเรื่องราว ในการผจญภัยของคุณหรือเปล่า ไม่ ฉันมาที่นี่เพราะว่ามันมี quest มาจาก ยูเนียนน่ะ อ๋อ แต่ไม่นึกว่าจะเป็นคุณที่จะมา มาสเตอร์ João มีอะไรเหรอ ปล่อยให้เป็นหน้าที่พวกเรา โอ้ ได้โปรดนะ ไม่ได้มีเรื่องที่มัน ร้ายแรงอะไรหรอกลัก ฉันอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับว่า จะเห็น จากแม่ จากคุณแม่นะ อ๋อ จะทำเสื้อผ้าเหรอ แล้วก็ต้องการจะรู้ว่า ส่วนประกอบของพวกเนี้ย ที่เราจะต้องใช้เนี่ย เป็นยังไง ฉันต้องการเทคไทเส้นใย ซึ่งค้นพบได้จากทาง ทะเลเหนือนะ โอ้ 1 2 3 4 4 อย่าง <laughs> เส้นใย4อย่างเลย ก็จะเป็นสินค้าพวกเส้นใยของทางเหนือนะครับ อ๋อฉันจะไปเอามาทั้ง4นะ ดีละ เอามาอย่างละ20 ฉันจะสามารถทำ เป็นบางของบางอย่างได้ ของ sample ได้โอเค ปล่อยให้ฉันทำเลย เราจะไปที่ทะเลเหนือ ขอบคุณมากเลย มาสเตอร์ชูวาล ฉันแน่ใจว่าคุณสามารถทำงานนี้สำเร็จ ได้ ก็เดี๋ยวล่องเรือ ไปทางทะเลทางเหนือ
Hello. Welcome to our tavern.
โอเคครับ เดี๋ยวเราทำภารกิจนะครับ ซื้อสินค้า4อย่าง เอาเส้นใย4อย่างมา จากตอนเหนือของยุโรป เราได้ครบแล้วนะครับ ก็นำไปให้ ลูเซีย ดูซิว่า น้องเขาจะว่ายังไง ที่ลิสบอน ลูเซีย นี่ เส้นใยที่เธอต้องการไง โอ้ ชอบใจเลย ไม่คาดคิดว่าจะได้อย่างรวดเร็วเลยนะ ฉันเชื่อในตัวคุณ มาสเตอร์ João ถ้าอยากมีอะไรที่จะต้องการอีก ก็บอกได้เลยนะ ได้ มิสเตอร์โจอัล อะไรเหรอ <laughs> ไม่เป็นไร ฉันอยากจะให้รางวัลนะ ที่จะสนับสนุน การไปของ มาสเตอร์ João ฉันจะรับเอาไว้ ยินดีรับไว้ โอ้ เรียบร้อยเราทำ quest สำเร็จแล้ว
I don't feel anything special.
คนนี้ก็เลเวลขึ้นเพราะว่าเขาบังคับให้ใส่ไว้ในเรือนะครับ โอเค ครับออกมา เราควรจะวางแผน สำหรับการเดินทางครั้งต่อไป กัปตัน รู้หรือเปล่าว่ามันมี ลูกเรืออยู่3ประเภทอะ ฮะ3ประเภทเหรอ ใช่ โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ คุณล็อกโก้ ฉันคิดว่าฉันรู้ หลวงพ่อบอก ก็คือ ค้าขาย trade combat ต่อสู้ adventure ผจญภัย ถูกต้องเปล่า นั่นแหละถูกเลย ฉันคิดว่าคุณควรจะรู้นะ เซอร์ไพรส์ <laughs> นั่นเป็นเรื่องที่รู้ควรจะรู้นะมิสเตอร์ล็อกโก้ ฮ่าฮ่า ฉัน ล้อเล่นนะ Trade Combat Adventure เหรอ3แนวทางเลยนะ ฉันคิดว่า ฉันจะน่าจะไปทาง ค้าขายและต่อสู้ แต่ ฉันคิดอีกทีหนึ่ง ฉันต้องการเวลา ในการ ผจญภัย นี่เป็นพื้นฐานของ การผจญภัย ซึ่งเราต้อง contact คือรับงานมาจากสปอนเซอร์คนที่สนับสนุนเราต้องไปหา ร้านที่เขาหรือบ้านคฤหาสน์ที่เขาเป็น Discovery นะ แล้วก็เราทำการรายงานผลการสำรวจ Report Contact กับ Report ต้องไปติดต่อ กับผู้เชี่ยวชาญแล้วก็รายงานผลนะถูกแล้วเดี๋ยวจะจำไว้ แล้วเราเห็นอะไรมาหลายอย่างในการผจญภัยที่ผ่านมา แล้วก็เห็นพ่อของฉัน เมื่อฉันยังเด็กๆอยู่ ดุกฟันโก้ คงรู้ดีว่า เขาจะ มีอะไรมาสนับสนุนเพื่อให้เกิดการ นบผจญภัยได้ ฉันก็คิดว่าอย่างนั้น แต่ฉันไม่สามารถ เข้าไป sign contract ไปรับงานมาจากพ่อฉันได้ <laughs> เพราะพ่อเขา บอกว่าต้องทำ ภารกิจไปหาเมืองให้ได้แล้วถึงจะกลับมาที่บ้านเขาได้ เราไม่สามารถเข้าไปรับงานปกติถ้าเป็นคนอื่นจะสามารถ เป็นพระเอกคนอื่นจะสามารถรับงานในเมืองลิสบอนตรง estate ได้ ผมก็รู้ หรือเปล่าว่าจะมี คนอื่นที่จะสนับสนุนเราอยู่แถวๆนี้ เมดที่เป็นนักยิงแม่นปืน <laughs> บอกว่า ถ้าต้องการจะหาคนสนับสนุนเหรอ ฉันคิดว่าฉัน มีเวลาที่จะ คิดออกนะ ตาม ชายฝั่งทางด้านเหนือ จากเมืองกีคอง ก็จะพบสถานที่ชื่อเมืองบอนดอก เราจะพบ ผู้สนับสนุนชื่อ ศาสตราจารย์ มอเดส คุณต้องการใครสักคนหนึ่งที่จะพูดภาษา ฝรั่งเศสได้เมื่อคุณไปที่นั่นนะ แต่ทำไม ไม่ให้ฉัน โลโปเพอริล่าคนนี้ล่ะ คุณไม่สามารถไปใส่คอนแทคได้ถ้าปราศจากฉันนะ กัปตัน เราควรจะ ดูเรือดีๆก่อนที่จะออกเดินทางนะ ไปที่ อู่ต่อเรือ ใช่ นี่คุณฟังกันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอเคภารกิจต่อไป ไปที่อู่ต่อเรือเมืองลิสบอน โอ้มาสเตอร์โจ João ยินดีต้อนรับ ฉันได้ยิน ต่อสู้กับโจรสลัด น่าจะมีปัญหานะ ฉันก็รู้สึกเมื่อวันก่อนได้เห็นคุณ เริ่มจาก งานเล็กๆแล้วก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคุณก็โตขึ้น คุณเป็นลูกที่แท้จริงของดุกฟองโก้ แค่ฉันจะทำอะไรให้คุณได้บ้าง ฉันมาที่นี่เพื่อมาดู เรือที่สมบูรณ์ ก่อนที่จะเดินทางไปที่เมืองบอนดอก เมืองบอนดอกเหรอ ก็เป็นระยะทาง ไกลนะ เราจะดูเรือให้ ตรวจสอบแล้วไม่เห็นมีปัญหาใหญ่อะไรนะ คุณสามารถแล่นเรือไปเมืองบอนดอกได้โดยปราศจากปัญหาเลย อย่างไรก็ตาม yes อะไรเหรอ คุณต้องใช้เวลาในการ ไปที่เมืองบอนดอก ซึ่งจะต้องมีการติดอุปกรณ์ ไปกับเรือของคุณ ทำไมไม่เปลี่ยนลองเปลี่ยนใบเรือ ซึ่งใบเรือคุณภาพที่ดีจะเพิ่มให้ เกิด การเล่นเรือที่ดีขึ้น ใบเรือเหรอ ใช่ ฉันได้รับ ความเมตตามาจาก ดุกฟันโก้นะ เอาฉันจะมอบใบเรือให้ฟรีเลย เราได้แต่ผมมีของดีอยู่แล้ว <laughs> ใบเรือเกรดซีโอเค อย่างไรก็ตามกัปตัน เรามีใบเรือ2แบบนะ ก็คือแบบ ไป vertical กับ horizontal ใบเรือ2แบบ ความเร็วของเรือก็จะขึ้นตาม คุณภาพของใบเรือ แต่ว่า ใบเรือนี้ก็ มีประสิทธิภาพต่างกันกับลม ลมตรงกับลมเฉียงอะครับ vertical ใบเรือ vertical จะได้รับผลของลมน้อยกว่าแต่ ไม่ต้องกังวลนะ อีกแบบหนึ่งใบเรือแบบ horizontal ก็จะมีประสิทธิภาพในการรับลม ดี ซึ่งคุณควรจะเช็ค ในการ ดูที่ ใบเรือ เทลวิงนะ ถ้าคุณไปทำแนวลมเทลวิงก็จะเพิ่มความเร็ว ขึ้นนะ กับ vertical ใบเรือแบบ vertical ซึ่งคุณจะได้รับประโยชน์อย่างมากเลย ในสถานการณ์นั้น โอเคแล้ว รับทราบ เรื่องทิศทางลมก็มีผล แล้วควรจะดูของอื่นที่มีประโยชน์อีกไหมล่ะ
Welcome to our shipyard.
เขาสอนนะครับว่า เป็นยังไง โอเค เราไปที่ท่าเรือเมืองลิสบอนครับ มาสเตอร์ João คุณจะมุ่งหน้าอีกครั้งเหรอ ฉันได้ยินว่าคุณจะไปที่เมืองบอนดอก ซึ่งมันก็ไกลพอสมควรนะ คุณแน่ใจหรือเปล่าว่าคุณมี สัมภาระเสบียงเพียงพอ
Oh, are you setting sail?
โอเค เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปเมืองบอนดอกนะครับ ครับ เรามาถึงเมืองบอนดอก เป็นส่วนที่อยู่ในประเทศ ฝรั่งเศสนะครับ จริงก็ไม่ได้ไกลจาก เมืองลิสบอนเท่าไหร่ก็มุ่งหน้าขึ้นทางเหนือก็จะเจอเมืองบอนดอก โอเคครับดำเนินเรื่องต่อแล้วครับ เรามาถึงเมืองบอนดอกแล้ว ดูแผนที่ท่าเรือ เพื่อหา estate ดูนะ เราจะพบกับ Professor มอนโด
Those who mocked me,
ผม
I will make them regret it.
<laughs> ได้ เมกเจเลนมาก็เอามาใส่ในเรือ ขึ้นเลเวลเลย
Those who mocked, those who mocked me,
โอ้
I will make them regret it.
<laughs> โอ้โห เลเวลขึ้นหมดเลย ไปที่ estate นะครับ สวัสดี ก็จะให้ผลประโยชน์ แก่นักเดินเรือชาวโปรตุเกส คุณมาจากไหนนะ ผมชื่อ João ฟอนโก ประหลาดใจที่จะได้มา sign contract กับผมนะครับ อ๋อ ครอบครัวของฟอนโก้เหรอ ไม่ได้ตาฝาดไปนะเนี่ย <laughs> ก็ ด้วยความซื่อตรง ซื่อสัตย์จะได้สนับสนุน ครอบครัวของ ฟอนโก้อีกครั้ง ถ้าจะเข้ามา sign contract ที่นี่ ฉันก็ยินดีที่จะรับ โอ้ ขอบคุณพระเจ้า กัปตัน ผมก็กังวลว่า เขาอาจจะปฏิเสธพวกเรา นั่นก็เริ่มกับการ ติดต่อ contact ได้เลย
Do you have something to show me?
ครับ พอดีผม contact ไว้กับของทาง ลิสบอนเอาไว้ครับ ของทาง เนเธอร์แลนด์เอาไว้ เดี๋ยวดูซิว่าจะแก้ไขปัญหายังไงนะครับ แสดงว่า เราไม่จำเป็นต้องไป contact กับที่นี่ละครับผม เพราะไม่งั้นจะเป็นการเริ่ม เก็บเฟรมใหม่ โอเค เริ่มต่อครับ กัปตัน ผมก็รู้ว่า มีความแตกต่างในการ ค้าขายของ ใช่ไหม แน่นอน ฉันเห็นมาด้วยตาตนเอง ในหลาย เมืองท่าที่เราไปเยี่ยมเยียนมานะ แล้วก็ คล้ายๆกันก็คือแต่ละท่าเรือก็จะมีความแตกต่างของเรือที่เราจะสร้างจากอู่ต่อเรือนะ ควรจะพยายาม ไปเยี่ยมเยือนอู่ต่อเรือเพื่อจะได้เห็นว่าจะมีเรือชนิดไหนบ้างที่เขาได้ทำไว้ โอเคเราจะสอน เรื่องเรือ เราไปดูที่อู่ต่อเรือเมืองบอนดอกนะครับ ยินดีต้อนรับ จะมีซื้อเรือเหรอ ทำไมเหรอครับ ใช่ จะมีคำแนะนำบางอย่างนะ คุณจะเห็นเรือหลายลำแต่ว่า จะเป็นเรือที่ยัง ไม่ได้จัดการได้ดีเท่าไหร่ ต้องระวังว่าคุณจะต้องเพิ่ม ชิปแอปเปิลไทก็คือ ความ สามารถของเรือแล้วก็อัปเกรด ขึ้นมา เพื่อให้เหมาะ สมกับคุณ เรือที่เหมาะสม Expertise อย่างไรเมื่อคุณสร้างเรือแล้ว ค่า Expertise ของแต่ละเรือก็จะเพิ่มขึ้น โอเค วันนี้ฉันอารมณ์ดีนะ ฉันจะให้ บูปินเรือแบบบาร์คิว <laughs> พยายาม เพิ่ม Expertise ของคุณซะ แล้วก็จะได้สร้างเรือได้ คือถ้าเรา สร้างเรือได้เรือระดับหนึ่ง <laughs> เราสร้างเรือ
Welcome to our shipyard.
หลายๆครั้ง นี่ ก็จะมี การ ขึ้นที่บาร์นะครับ ก็จะขึ้นเลเวล จนได้เต็ม ถ้าเราไม่สามารถ ทำให้หลอดเต็มได้เราก็จะสร้างเรือเลเวลสูงกว่านั้นไม่ได้นะครับ โอเคครับ ออกมาจากเมนู เห็นกับตาหรือเปล่าเนี่ย หนุ่มน้อยกัปตัน <laughs> วันนี้เรามาดูทั้งวันแล้วจะไปพักกันที่ โรงแรม ก่อนที่เราจะเดินทางต่อไป เรามุ่งหน้าไปที่โรงแรมเมืองบอดอก ฮ่า จน กะลาสีผู้มีชื่อเสียง João ผมไม่แน่ใจว่า ถ้าจะมีชื่อเสียง แต่ก็ใช่ครับผมชื่อ João คุณอาจจะต้อง ระวังหลังนะ <laughs> ยกจูแบ็ก โอ้ โจรสลัดสาวก็จะ ชอบโจมตีเรือโปรตุเกสอยู่นะ แล้วก็มาที่นี่ด้วยมาถามเกี่ยวกับคุณ เอา <laughs> ตามลาวีไม่เลิกเลย คาตาลีน่า นี่ไม่น่าจะดีนะ ล็อกโก้พูด เราต้องรีบออกจาก <laughs> ท่าเรือนี้แล้ว <laughs> เอาเราไปที่ตลาดเมืองบอนดอกนะครับ market มีอะไรไหม กัปตัน คุณแน่ใจไหม ว่าเราจะอยู่แถวๆนี้ เดี๋ยว แม่สาวผมแดงจะมาหรอก ฉันแน่ใจว่าเราปลอดภัย เฮ้ย ใครเนี่ย เอมเมโรส ซันดิส คุณแน่ใจหรือเปล่าสงสัยเป็นลูกน้อง คาตาลีน่าแน่เลยเนี่ย อ่ะใครคนเนี้ย เอนเดสพอล่า นี่เป็นสถานที่ที่คุณหลบซ่อนตัวเหรอ อ้าวมีลูกน้องสองคนเลย ดูสิ อย่างที่ฉันว่าไว้เลย <laughs> อยู่ชี้หน้าเลย ดูเราจะ สุดท้ายจะได้ แก้แค้นให้กับ มิเชล พอล่า เรียกกัปตันมาแล้ว เราคิดดูก่อนที่จะจับพวกเขาทั้งหมด ก่อนที่จะหนีออกไป ถ้าเราพยายาม โดยตัวของเราเอง ฉันคิดว่าเขา ควรจะดูความปลอดภัยนะกัปตัน แล้วกลับไปที่เรือ โอเคล็อกโก้ ระมัดระวังด้วย ไปที่ท่าเรือเมืองบอนดอกครับ อ๋อล็อกโก้เป็นตัวประกันเหรอคิดว่า ล็อกโก้จะปลอดภัยหรือเปล่า เขาน่าจะปลอดภัยนะหลวงพ่อบอก ล็อกโก้เขา พูดว่า เราควรจะออกจากท่านี้ อ๋อเนี่ยมาแล้วนึกว่าอยู่ที่ร้านอีกโอ้ หนีรอดมาได้ <laughs> ล็อกโก้โอเคนะ ไม่น่าจะไม่นะ ถ้าฉันตายก็คง สวรรค์ล่ม <laughs> เอาละทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยนะ แน่นอน มันไม่ง่ายเลย ที่จะสู้กับสองคนนั่นโอ้โหที่พยายามจะโจมตีฉันโอ้ แต่ฉันก็รอดเนื้อมือมาได้ อย่างไรก็ตาม แล้วก็หนีออกมาจากตลาดได้ โอ้ไอซีทำได้เยี่ยมเลย แล้วรีบออกไปเลยจากท่าเรือนี้ เดี๋ยวคาตาลีน่าตามมา <laughs> โอเค Quest Reunion complete แล้ว
Those who mocked me, I will make them regret it.